มาตอบเมนนี้นะครับ อยากให้มีความรู้เรื่องภาษีของแม่ค้าออนไลน์สักหน่อยค่ะ ได้เลยครับ วันนี้ผมเลยคิดว่ามี 5 ข้อนะ ที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่ควรระวังต้องฟังให้ดีนะครับ มาดูกันเลย ข้อที่ 1 เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องของกฎหมายที่ธนาคารจะนำส่งข้อมูลเราไปให้สรรพากรเนี่ย ไม่ต้องกังวลกันเลย เพราะว่าต่อให้เราไม่ถึงเกณฑ์ สรรพากรก็รู้อยู่ดี เขามีวิธีครับมีช่องทางอื่นในการที่จะรู้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจเลย เราทำให้ถูกกฎหมายก็พอนะครับ ข้อที่ 2 ครับ สำหรับคนที่ขายของและเริ่มมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีเนี่ยอย่าลืมไปขึ้นทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ต่อให้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ต้องเข้านะครับ ต้องไปขึ้นทะเบียนด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทเท่านั้น เป็นใครก็ต้องเข้าเกิน 1.8 ล้านต้องเข้าทันทีนะครับ ภายใน 30 วันนะ ต่อมาข้อที่ 3 ครับ เพื่อนๆจะต้องแยกค่าใช้จ่ายส่วนตัวกับค่าใช้จ่ายกิจการให้ชัดเจน แยกยังไง ผมมีตัวอย่างให้ฟัง สมมุตินะครับ ไปขายของมาได้ 20,000 บาท ต้นทุน 4,000 บาทกำไร 16,000 บาท การที่จะแยกให้อย่างเด็ดขาดเนี่ย สมมติพอได้กำไรมา 16,000 บาทปุ๊บเพื่อนๆหิวข้าวจะไปกินข้าวเงี้ย เราจะเอาเงิน 16,000 ที่ได้กำไรมาน่ะไปซื้อข้าวกินเลยไม่ได้นะครับ มันจะต้องจ่ายเป็นเงินเดือนตัวเองก่อน สมมุติตัวเองเงินเดือนตัวเอง10,000ก็จาก 16,000นั้นน่ะจ่ายเงินเดือนตัวเอง 10,000 บาท กันไว้ 6,000 บาทเป็นกำไร แล้วเอา10,000 บาทที่เป็นเงินเดือนตัวเองนั้นน่ะไปซื้อของใช้ส่วนตัวไปซื้อข้าวกินไปจ่ายค่าบ้านค่าผ่อนรถ ต้องทำแบบนี้ครับ อย่าเอาก้อน 16,000 ทั้งก้อนน่ะ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนตัว เพราะไม่งั้นคุณจะจนครับ คุณจะไม่เคยเห็นกำไรจริง ๆ อีกเลย จำไว้นะครับจำไว้ให้ดี ต่อมาครับข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ยมันผมเคยทำคลิปไว้อันหนึ่งแล้วลองไปดูได้นะครับ ก็คือใครที่เอาบ้านมาเป็นออฟฟิศเนี่ย จะต้องแยกค่าใช้จ่ายให้ชัดเจน ระหว่างอันไหนของบ้านอันไหนของส่วนตัวอันไหนของออฟฟิศห้ามมาปนกันเด็ดขาด ถ้าอันไหนไม่แน่ใจ อย่าเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่งั้นจะโดนค่าปรับอ่วมแบบผมห้ามเลย และข้อที่ 5 ครับ หลายเรื่องครับเรื่องนี้ต้องจ้างสำนักงานบัญชี เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าดูที่ราคาเป็นหลัก ให้เอาความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นหลักครับ พูดได้ด่าได้บ่นได้ถามได้ เอาเจ้านั้นแหละ ดีสุดแล้ว เพราะไม่งั้นคุณจะจ่ายภาษีจ่ายค่าปรับหนักกว่าเดิม ถ้าคุณเน้นจ้างสำนักงานบัญชีที่ราคา ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ มีหลายรายโดนมาแล้ว สงสัยตรงไหนมีคำถามตรงไหน คอมเมนต์ถามมากันได้นะครับ อยากให้อธิบายตรงไหนเพิ่มบอกมากันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ